วันนี้เราจะทำผัดวุ้นเส้นปลาทูชะอม เริ่มเลย ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมสับลงไป ผัดกระเทียมให้เหลืองหอม กระเทียมเหลืองหอมดีแล้ว ตอกไข่ใส่ลงไป รวนไข่ให้พอสุก ไข่เริ่มสุกดีแล้ว ใส่วุ้นเส้นลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อย น้ำมันหอยนิดหน่อย ซอสปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาลทรายนิดหน่อย ผงปรุงรสนิดหน่อย ผัดทุกอย่างให้ส่วนผสมเข้ากัน ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ใส่เนื้อปลาทูทอดที่เราแกะไว้ ใส่ลงไปผัด ปิดท้ายด้วยชะอม และพริกขี้หนูซอย ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้